สวัสดีครับ พวกเรา LorbMore วันนี้เราจะมานำเสนอ iteration 2 กันนะครับ ผมนาย อธิภัทร ศูนย์สิทธิ์ครับ ในหัวข้อของ user story ในสัปดาห์นี้ที่เราเลือกมาพัฒนาครับ ก็คือในฐานะผู้ใช้งานนะครับ ต้องการลงบริการหรือทักษะพร้อมแนบผลงานและกำหนดเรทราคาได้ครับ เพื่อให้ผู้ว่าจ้างที่สนใจสามารถค้นหาได้ แล้วก็เห็นความสามารถของฉัน และติดต่อจ้างงานได้โดยตรงครับ อีกหนึ่ง user story ก็คือในฐานะผู้ใช้งาน ต้องการโพสต์ประกาศว่า ฉันมีของส่วนตัวให้ยืมและคิดค่าเช่าเล็กน้อย เนื่องจากอยากมีรายได้จากของที่ฉันสะสม เพื่อให้นักศึกษาอื่น ๆ ได้ผลัดกันใช้ของฉันโดยไม่ต้องไปหาเช่าไกล ๆ จากมหาวิทยาลัยครับ
และนี่นะคะก็คือหน้า rental page ของพวกเราค่ะ สังเกตตรงบริเวณข้างๆ searching นะคะ หรือว่าที่เราทำสัญลักษณ์เป็นกรอบสี่เหลี่ยมไว้นะคะ จะมีปุ่มคำว่า create your rental post นะคะ เมื่อกดเข้าไป และนี่นะคะก็คือมายังหน้า create your own post นะคะซึ่งจะมีอยู่ 2 ปุ่มค่ะ ก็คือปุ่ม hiring กับ rental นะคะสำหรับใครที่ต้องการสร้างโพสต์รับจ้างงานนะคะ เพียงแค่กด hiring post ค่ะ เมื่อกดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมายังหน้า create your hiring post ค่ะ ซึ่งให้กรอกรายละเอียดข้อมูลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อโพสต์นะคะ รายละเอียดของงาน งบประมาณต่ำสุดแล้วก็สูงสุดนะคะ มีอัปโหลดรูปภาพ จากนั้นนะคะ ก็คือเลือกหมวดหมู่ประเภทบริการ งานบริการของคุณ แล้วก็ทักษะของคุณค่ะ จากนั้นก็กด save ค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่ต้องการสร้างโพสต์ให้เช่ายืมของนะคะ ก็สามารถกลับมาที่หน้า create your own post นะคะ จากนั้นกดคำว่า rental นะคะ ก็จะมายังหน้า create your rental post นะคะ จากนั้นก็กรอกรายละเอียดเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อโพสต์นะคะ รายละเอียดของสินค้า ราคาเช่าต่อวันหรือต่อครั้งนะคะ ราคามัดจำการเช่านะคะ แล้วก็อัปโหลดรูปภาพค่ะ จากนั้นนะคะก็เลือกหมวดหมู่หรือประเภทสินค้าของคุณนะคะ แล้วก็กด save ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะสร้างโพสต์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศราสิณีค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ จะเป็นผลลัพธ์ของการทำ Unit Test ค่ะ โดยแบ่งออกเป็น 4 ส่วนหลักๆ คือ My Project ค่ะ Page Post และ User ค่ะ โดยจากผลลัพธ์ในตารางนะคะ จะเห็นได้ว่าทุกไฟล์ครอบคลุม 100%ไม่มีส่วนตกหล่นทำให้มั่นใจได้เลยค่ะว่าการทำงานของระบบนะคะ ถูกต้องและลดการเกิดบั๊กในโปรเจกต์ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น Test Code ของ App Post ค่ะ โดยส่วนนี้นะคะจะเป็นการจำลองข้อมูลค่ะ โดยมีข้อมูลที่เสมือนจริง เช่น ชื่อ user category skill ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะจะช่วยให้เราสามารถตรวจสอบกระบวนการสร้างโพสต์ได้ครบตั้งแต่การล็อกอิน เข้าถึง create post ไปจนถึงการเซฟข้อมูลค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการทดสอบหน้า Create Page ค่ะ ส่วนนี้จะทดสอบว่า User สามารถเข้าถึงหน้า Create Post ได้จริงจากการเช็ค Response Status ว่าโค้ดต้องเป็น 200 และตรวจสอบ template ที่ถูกเรียกใช้ว่าตรงกับหน้า Create จริง ในส่วนนี้นะคะจะช่วยยืนยัน Routing View Function และ Permission ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น test ทดสอบฟีเจอร์ Create Hiring Post นะคะ ซึ่งตรวจสอบ 2 ส่วนหลักๆ ค่ะ คือ 1. Login แล้วระบบต้องสามารถเปิดหน้าแบบฟอร์มได้สำเร็จ 2. ฟอร์มที่แสดงต้องเป็นฟอร์มของคลาสที่ถูกต้อง พร้อมข้อมูลและข้อความที่ User สามารถใช้งานได้ ในส่วนนี้จะสามารถเช็ค UX Routing Permission และ Rendering ผ่าน Requirement ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณิตา ชโนวิทย์ ในส่วนนี้จะเป็นการทดสอบการแสดงข้อมูลของหน้า Create Rental Post ว่าสามารถแสดงแบบฟอร์มที่ให้ User กรอกข้อมูลและข้อความได้ถูกต้อง ส่วนของ test นี้จะตรวจสอบการสร้างโพสต์ Hiring พร้อมรูปภาพ เริ่มจากการสร้างไฟล์จำลอง ส่งฟอร์มโพสต์เหมือนผู้ใช้จริง จากนั้นเช็คว่าโพสต์ถูกสร้างในฐานข้อมูล และรูปถูกอัปโหลดจริงใน Media Model ทั้งหมดนี้เพื่อให้มั่นใจว่าฟีเจอร์สร้างโพสต์พร้อมรูปทำงานได้ถูกต้องครบทุกขั้นตอนค่ะ และ test นี้มีเป้าหมายเพื่อยืนยันว่าระบบสามารถสร้างโพสต์ Rental พร้อมรูปภาพได้ถูกต้อง ตั้งแต่การรับข้อมูลจากผู้ใช้ บันทึกลงฐานข้อมูล ผูกกับผู้ใช้ และบันทึกรูปภาพจริง เป็นการทดสอบ end to end เพื่อให้มั่นใจว่าฟีเจอร์นี้ทำงานครบทุกส่วนโดยไม่มีข้อผิดพลาดค่ะ Test นี้คือการจำลองกรณีที่ผู้ใช้กรอกข้อมูลไม่ครบ เช่น ไม่กรอก Title เมื่อส่งฟอร์มแล้วระบบต้องไม่สร้างโพสต์ ต้องไม่ redirect และต้อง render กลับมาหน้าเดิม ให้ผู้ใช้แก้ไขข้อมูลพร้อมแสดง Error ซึ่ง test นี้ช่วยยืนยันว่า Validation ของฟอร์มทำงานถูกต้องค่ะ
สวัสดีครับ ผม purich ampawa นะครับ ต่อมาจะเป็นการทดสอบในส่วนของ App Post ครับ โดยเราจะเริ่มจากการทดสอบการจัดการข้อมูลที่ไม่ถูกต้องครับ ใน Test Case นี้ นั่นก็คือเราได้จำลองการสร้าง Rental Post โดยจงใจใส่ข้อมูล Title ให้เป็นค่าว่างครับ สิ่งที่เราคาดหวังก็คือ ระบบจะต้องไม่บันทึกข้อมูลนี้ลง Database แต่จะส่งให้ผู้ใช้กลับไปยังหน้าฟอร์ม Create Post แทน เพื่อให้ผู้ใช้สามารถแก้ไขข้อมูลได้ถูกต้องก่อนครับ ในสไลด์ต่อมานะครับ เราจะทดสอบในแง่ของ Security หรือการยืนยันตัวตน Test Case นี้มีไว้เพื่อทดสอบว่าผู้ใช้ที่ไม่ได้ล็อกอินจะไม่สามารถเข้าถึงหน้าโพสต์ได้ โดยขั้นตอนก็คือเราจะจำลองการล็อกเอาท์ก่อน และพยายามเข้าถึง URL ที่ไว้สร้าง Hiring Post และ Rental Post โดยตรงครับ ผลลัพธ์ที่ถูกต้องก็คือระบบจะต้องส่ง Status Code ครับ ซึ่งหมายถึงการ redirect หรือการเปลี่ยนเส้นทางให้ผู้ใช้ไปยังหน้าล็อกอินก่อนครับ ต่อมานะครับ เราจะทดสอบในกรณีการทำงานเสร็จสมบูรณ์ครับ นั่นคือการทดสอบการสร้าง hiring post พร้อมกับการอัปโหลดรูปภาพ และได้จำลองการส่งข้อมูลที่ถูกต้อง เช่น title description budget และที่สำคัญคือไฟล์รูปภาพครับ สิ่งที่เราตรวจสอบหลังจากโพสต์ไปแล้วก็คือ โพสต์นี้ถูกสร้างขึ้นใน Database จริง โพสต์นี้ถูกผูกเข้ากับ User จริง และสุดท้ายไฟล์รูปภาพที่ถูกอัปโหลดจะต้องบันทึกในตาราง Media โดยมีจำนวนทั้งหมด 1 รูป และมีชื่อไฟล์ตรงกับรูปที่เราอัปโหลดครับ ในทางกลับกันนะครับ เราจะทดสอบการสร้างโพสต์โดยไม่มีรูปภาพครับ ซึ่งเป็นกรณีที่ผู้ใช้สามารถทำได้เช่นกัน เราได้ใช้ตัวอย่างการสร้าง rental post ครับ โดยส่งข้อมูลไปจนครบ แต่ไม่ได้แนบไฟล์รูปภาพไปด้วย สิ่งที่เรา confirm ได้ก็คือโพสต์สามารถสร้างได้สำเร็จและผูกกับ User อย่างถูกต้อง แต่เมื่อเราไปที่path ของ Media ครับ โพสต์นี้จะต้องมีจำนวนเป็น0ครับ ซึ่งยืนยันว่าระบบทำงานได้ถูกต้องครับ แม้ไม่มีการอัปโหลด ในส่วนสุดท้ายนะครับ เราจะขยับไปทดสอบในระดับ Project Setting ครับ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับโหมด Production Test Case นี้ครับ จะทดสอบการตั้งค่า Storage เมื่อ debug ถูกตั้งเป็น false ครับ เราได้ใช้การ mock เพื่อจำลอง environment สำหรับ variable ต่างๆ ที่จำเป็นครับ การทดสอบนี้จะช่วยให้เรามั่นใจว่าเมื่อ deploy project ขึ้นเซิร์ฟเวอร์จริง ระบบจะเปลี่ยนไปใช้ storage อย่าง Amazon S3 สำหรับการจัดเก็บไฟล์ media ได้อย่างถูกต้องครับ สำหรับกลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ